รุณสวัสดิ์เช้าวันที่สองของเราแล้วค่ะคลิปนี้นะคะ เราจะออกเดินทางกันไปที่ลานสกี Gala Yuzawa ค่ะ ลูกชายของเรากำลังนอนหลับอย่างสบายเลยนะคะพ่อแม่แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ ก็มาปลุกลูกเช็ดหน้าเช็ดตาให้ลูกค่ะเช้านี้หนุ่มน้อยของเราก็จะงงๆนิดนึงนะคะเสื้อผ้าที่พ่อแม่เตรียมให้นะคะ ก็คือเหมือนหนาวติดลบค่ะซึ่งตอนเตรียมให้อะค่ะ อากาศมันเย็นมากๆเลยนะคะ แต่พอก่อนเราจะไปสองวันอากาศคืออุ่นขึ้นมาซะงั้นนี่นะคะ ก็คือบุขนทั้งชุดเลยค่ะลูกชายก็เริ่มมีอาการร้อนขึ้นมาแล้วนะคะเช้านี้ค่ะเราจะเดินทางกันด้วยรถไฟชินคันเซ็นนะคะออกเดินทางจากสถานีชินจูกุด้วยรถไฟ local ในเมืองค่ะช่วงเช้านะคะ คนก็จะเยอะแบบนี้เลยค่ะเพราะว่าคนเขาต้องไปทำงานตอนเช้านะคะใครยืนเฉยๆก็ชิดซ้ายเลยค่ะคนที่รีบนะคะก็ชิดขวาไปเลยถึงสถานีรถไฟโตเกียวแล้วนะคะจริงๆเนี่ยเราจองที่นั่งนะคะขึ้นโอมิยะที่ไซตามะค่ะเราใครอยากไปตั้งต้นที่โตเกียวนะคะก็คือผิดสถานีไปเลยนั่งรถไฟต่อมาลงโอมิยะค่ะเพื่อจะนั่งรถไฟชินคันเซ็นที่เราจองไว้แม่ก็ขอเก็บภาพกับรถไฟชินคันเซ็นนิดนึงนะคะคุณพ่อด้วยค่ะนี่นะคะเราใช้ เจ อาร์ โตเกียว ไว Pass ค่ะแน่นอนว่าถ้าไม่ใช้พาสนะคะจะต้องจ่ายค่าชินคันเซ็นไปกับแพงมากๆเลยค่ะพาสนี้นะคะราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน เยนค่ะแต่สามารถใช้ได้สามวันนะคะบ้านเราใช้คุ้มมากๆเลยค่ะขึ้นชินคันเซ็นมาแล้วนะคะก็ต้องกินเอกิเบนค่ะเป็นข้าวกล่องที่ไว้ทานบนรถไฟนะคะก็ใช้มื้อนี้นะคะเป็นมื้อเช้าของบ้านเราพอดีค่ะที่นั่งทุกอย่างนะคะเรา reserve seat กันมาตั้งแต่อยู่เมืองไทยแล้วค่ะเราออกตั๋วผ่านหน้า เจ อาร์ East นะคะเราก็สามารถ booking ที่นั่งกันมาก่อนได้เลยการไปกับทารกสี่เดือนนะคะก็จะเยอะแบบนี้เลยค่ะคงห้ามลืมอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะเพราะขาดไม่ได้เลยแค่เลี้ยงลูกอยู่บ้านก็เหนื่อยแล้วค่ะคิดดูเอาลูกไปเที่ยวช่างกล้าไปค่ะภัยความมั่นของเรามันมาแล้วเนาะลูกก็ปวดอึบนชินคันเซ็นไปเลยค่ะตอนที่เรา reserve seat มาแล้วนะคะเราก็เลือกตู้ที่สามารถเปลี่ยนผ้าอ้อมแบบนี้ได้เลยค่ะเขาจะมีระบุให้ตั้งแต่ตอนที่เราจองแล้วนะคะว่าตู้ไหนมีอะไรบ้างเราก็เลือกจองตู้นี้นะคะที่สามารถแบบเอื้ออำนวยกับเด็กได้ค่ะและค่ะตู้นี้เขาก็จะมีที่เปลี่ยนแพมเพิร์สเด็กด้วยแบบนี้เลยหน้าที่นี้ต้องเป็นหน้าที่ของคุณพ่อนะคะจริงๆแม่ทำได้แหละแต่ว่าพ่อเขาไม่ค่อยมีเวลาดูเนาะปกติอยู่เมืองไทยอะค่ะเขาก็จะทำงานอย่างเดียวพอไปเที่ยวเขาก็รับอาสาหน้าที่นี้แม่ก็คือยืนเต้นเลยค่ะทุกอย่างที่เราเตรียมไปก็คือเตรียมไปเองแบบนี้โอ้ยลูกเอื้อ <laughs> คนฟินนะคะก่อนคลอดน้องนะคะเห็นผ้ารองฉี่แบบนี้นะคะก็งงว่าเอ๊ะเขาให้มาทำไมตอนซื้อโมบี้ยกชุดอะค่ะเนี่ยได้เอามาใช้ที่ญี่ปุ่นเลยจริงๆตอนเปลี่ยนแพมเพิร์สผ้าอ้อมน้องบนรถไฟชินคันเซ็นประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะน้องไม่นอนนะคะก็ต้องพาเดินเล่นแบบนี้ค่ะแต่นางมาหลับตอนที่เปลี่ยนชุดถึง Gala Yuzawa แล้วนะคะกำลังจะพาขึ้นกระเช้าก็คือลูกป๊อกไปเลยค่ะอากาศเย็นให้พ่อกับลูกเขารออยู่ข้างล่างนะคะให้ลูกนอนให้เต็มอิ่มก่อนจากนั้นเราก็พาน้าขึ้นมาข้างบนก่อนเลยค่ะบรรยากาศการขึ้นกระเช้ากรอนโดล่าแบบนี้นะคะค่าใช้จ่ายถ้าเราใช้โตเกียวไวพาสเนี่ยก็จะลดเหลือแค่ สองพัน เยนเท่านั้นเองกอนโดล่าไปกลับได้ไม่จำกัดจำนวนเลยค่ะบรรยากาศเริ่มดีมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะเมืองปกคลุมไปด้วยหิมะแบบนี้เลยนี่นะคะก็คือสีเหลืองๆแบบนี้เช่าเพิ่ม หนึ่งพัน เยนค่ะหลังจากพาอาเล่นแล้วเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็ลงไปรับลูกชายด้านล่างค่ะตอนนี้ก็อยู่บนกระเช้าคนเดียวนะคะแม่ก็คืออัดคลิปเมาส์มอยสุดฤทธิ์คลิปนี้นะคะก็เป็นลานสกีครั้งแรกของลูกชายสี่เดือนของพ่อของแม่ด้วยค่ะค่าขึ้นนะคะถ้าเราไม่ได้เอาอะไรเพิ่มนะคะก็จ่ายแค่ สองพัน เยนเท่านั้นเองช่วงที่เราไปเนี่ยนะคะก็คือเป็นช่วงเดือนมีนาคมต้นเดือนค่ะก็ยังพอมีหิมะให้เห็นอยู่บ้างนะคะเราไม่ได้เห็นหิมะตกนะคะทุกคนนั่งกอนโดล่าไปสักแป๊บหนึ่งนะคะก็ถึงแล้วลูกชายของเรายังไม่ตื่นเลยค่ะหลับอย่างแซ่บเล ย ชุดข้างในก็คือติดลบนะคะ มาเจอชุดนี้อีกก็คือโอ้ยลูกร้อนสุดๆไปเลยค่ะด้วยความที่เขาเป็นคนอ้วนเนาะเขาก็จะแบบร้อนมากๆอะค่ะแม่ก็นั่งเฝ้านะคะ จนลูกตื่นค่ะ แล้วเราก็ค่อยขึ้นไปนะคะสามคนพ่อแม่ลูกอีกหนึ่งรอบค่ะ baby ของเราตื่นแล้วนะคะ แม่ก็จับถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ <laughs> เก็บความทรงจำค่ะ แล้วก็พอถึงข้างบนนะคะ นี่อากาศก็เริ่มจะเย็นแล้วนะคะ ลูกชายก็ชอบมากๆ แต่ว่าแดดแรงมากค่ะ แม่ที่ใส่แว่นสายตาเปลี่ยนสีได้นะคะ ก็คือสีแว่นจัดมากๆ นี่นะคะ เราก็มาซื้อตั๋ว snowmobile ค่ะ คนละ หนึ่งพัน เยนนะคะ ถึงลานสกี Gala Yuzawa ด้านบนแล้วค่ะ ลูกหมูของแม่ตอนนี้นะคะ ก็คือร้อนมากๆ ที่เห็นเราเดินเร็วๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราจะวิ่งหนีแดดค่ะ ไม่อยากให้แดดแยงตาลูกนะคะ ก็คือวิ่งไปเพื่อจะไปขึ้น snowmobile ให้เร็วที่สุดค่ะ วันนี้คนก็ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะชุดพวกเราจัดเต็มกันมากเลยนะคะโดยเฉพาะชุดของลูกค่ะ แต่ว่าลูกไม่ joy เลยร้อนมากๆ พอแดดแรงอะค่ะ ถึงอากาศจะเย็นขนาดไหนนะคะ ก็คือสู้ไม่ไหวจริงๆ น้องแองจี้นะคะ ก็คือกำลังเล่นถาดเลือดอย่างสนุกเลยค่ะ เล่นถาดเลื่อนกันได้พอสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็ไปขึ้น snowmobile กันค่ะ แม่ก็ไม่ได้ใส่รองเท้ากันลื่นนะคะ ก็จะสภาพอย่างที่เห็นนะคะ เดินก็ต้องระวังเพราะว่ามี baby ไปด้วยค่ะกำลังจะไปขึ้น snowmobile กันแล้วเย้แต่ลูกนะคะก็คือเริ่มไม่ไหวแล้ว baby ของเราคือร้อนมาก และสภาพก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ ความร้อนนี้ทำอะไรลูกชายดิฉันไม่ได้นะคะดิฉันถอดชุดไปเลยค่ะ ลูกใส่ชุดนี้ก็คือสามบาทนะคะ ชุดข้างในก็แน่นแล้วนะคะ ชุดสีแดงเมื่อกี้ก็คือแน่นสุดตอนนี้นะคะ ก็ต้องเติมพลังให้คุณชายเขาก่อนค่ะ จากนั้นก็ลุย snowmobile กันเลย เริ่มได้เย็นหน่อยนะคะ ก็ตอนนั่ง snowmobile นี่แหละค่ะ ใช้เวลาไปกลับ สิบห้า นาทีนะคะ ราคา หนึ่งพัน เยนต่อคนค่ะ ของ baby ไม่ได้เสียนะคะค่ะเขาก็จะพาเราไปจุดที่เราไว้ถ่ายรูปค่ะ ถือว่าขึ้นตรงนี้มาคุ้มมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจ่ายแค่ หนึ่งพัน เยนเนี่ยแต่ว่าถ่ายรูปแบบแทบไม่ติดใครเลย ลูกชายแม่นะคะ ตอนนี้ก็คือหน้าตาไม่ค่อย joy เท่าไหร่นะคะ อยากได้รูปคู่กับลูกชายนะคะ ก็ดังภาพที่เห็นค่ะ ทุลักทุเลเป็นแม่ลูกอ่อนเป็นเรื่องธรรมดานะคะ พอได้รูปสะสมแก่ใจแล้วนะคะ เราก็กลับค่ะของตายายนะคะ ก็จะสวีทนิดนึงพาลูกขึ้นมาแค่นี้นะคะ ถ่ายรูปกับ snowmobile โดนหิมะนิดหน่อยแล้วก็พาไปกินข้าวค่ะ พาไปกินในที่นี้ก็คือแม่กับพ่อนะคะ ลูกยังทานไม่ได้นะคะ วันนี้มื้อเที่ยงของเรานะคะ ก็กินกันบน Gala Yuzawa เลยค่ะ แม่เลือกเป็นข้าวแกงกะหรี่ไก่นะคะ กับวิวบรรยากาศแบบนี้เลย หลังจากทานข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าแปลกๆ ปกติลูกไม่ค่อยงงแงเท่าไหร่นะคะ ก็เลยมาพามาเข้าห้องน้ำค่ะ และสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ลูกชายของเราดันอื้อค่ะทุกคน แล้วก็คืออื้อทะลักล้นกางเกงมาเลย แม่แทบกรีดนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยนค่ะ บอกแล้วนะคะว่าของเด็กคือขาดอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เลย นี่ก็คิดว่ามั่นใจแล้วนะคะ แน่ใจแล้วว่าพอแล้วนะคะ เพราะว่าเอามาสองชุดแล้ว แต่ชุดแดงก็คือไม่เอาแล้วค่ะ ชุดนี้ก็คืออึเปื้อนอีกค่ะ เราสองคนนะคะ ก็ขอโทษขอโพยลูกกันใหญ่เล ย ชอบห้องน้ำที่นี่มากๆเลยนะคะ ที่ญี่ปุ่นจริงๆทุกห้องเลยอ่ะเขาจะมีที่ให้เปลี่ยนแพมเพิร์สเด็กแบบนี้ค่ะ และนี่คือสัมภาระของเรานะคะ บอกเลยว่าขาดอะไรไม่ได้นี่แค่มากาล่าครึ่งวันนะคะ กลับลงไปแล้วค่ะ แล้วก็ซื้อขนมหวานเครปเย็นติดไม้ติดมือมากินด้วยนะคะ แล้วก็ถึงเวลาเดินทางกลับค่ะ เต้าอ้วนของเรานะคะ ก็คืออื้อเสร็จแล้วหิวนมนะคะ ก็คือเนี่ยบรรยากาศค่ะ พาลูกเที่ยวนี่มันเหนื่อยจริง ๆนะคะ แต่ว่าก็ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็เต็มใจที่จะพามาแล้วก็อยากจะพามาแบบนี้อยู่เหมือนเดิมค่ะ และนี่คือสภาพบนชินคันเซ็นนะคะ ร้อนมากค่ะ เพราะว่าเขาเปิดฮีตเตอร์นะคะ แล้วลูกไม่ชอบเลย คือลูกชอบอากาศเย็นมากๆนะคะ ก็ดังภาพที่เห็นเลยค่ะโป๊เปลือยกันหน้าที่นั่งเราเองนี่แหละค่ะหมดไปแล้วอีกหนึ่งวันนะคะสำหรับ day สองของเรา Gala Yuzawa ค่ะเรามารีวิววันที่ สาม กันนะคะคลิปนี้ยาวมากใครดูจบบ้างเอ่ยยกมือขึ้นค่ะ